สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ภาค 3 เรื่องราวต่อจากภาคที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดู กดได้ที่แถบบนนี้เลย หลังจากที่ไอ้มืดกำลังตามจีบหัวหน้าห้อง และขอให้จาลอดซื้อมอไซค์ให้ พระเซียงหนีลักไปพักวัด บวชเพื่อลืมใบข้าว ส่วนป่องและจาลอดก็ร่วมกันทำสโตผัก จะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่จาลอดและบักป่องมาหาพ่อของแนนเพื่อคุยเรื่องเงินลงทุนในการทำสโตผัก จาลอดก็ใช้วิธีหว่านเสน่ห์ให้แนนช่วยพูดกับพ่อให้ ด้วยความหล่อเหลาของมันพ่อแนนก็เลยยอมให้เงินลงทุนกับบักป่องและจาลอดไป ตัดมาที่สโตผักของไอ้ป่องกำลังสร้างอยู่ ไอ้ป่องและจาลอดก็นั่งคุยกัน ป่องบอกกับจาลอดว่าเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม ถ้าเราจะเพิ่มมูลค่าจะทำยังไง จาลอดก็บอกว่าจะตัดขายส่งโรงงานกระดาษ ป่องเลยบอกว่าถ้ามันเอาผ้าเจ็ดสีมาผูกล่ะ จาลอดก็บอกว่างี้คนทั้งหมู่บ้านก็แห่กันมาพอดีนะสิ ไอ้ป่องก็ยิ้มแล้วบอกว่านี่แหละวิธีการเพิ่มมูลค่า เราจะทำให้ที่ดินที่นี่มีมูลค่าและแบ่งขาย วันต่อมาไอ้บักลอดก็เอาผ้าสามสีมาผูกไว้กับเสาอาคาร และเรียกให้ป่องมาดูบอกว่าเป็นไงวิธีเพิ่มมูลค่าของมัน ไอ้ป่องก็โมโหบอกว่ามันไม่ใช่แบบนี้ ถ้าจะทำแบบนี้ไม่เอาศาลพระภูมิมาตั้งคู่กันไว้เลยล่ะ การเพิ่มมูลค่าคือสิ่งที่เรากำลังสร้างให้มันเป็นแลนด์มาร์กอยู่นี่ เพื่อให้คนแห่กันมาและที่ดินมีราคาสูงขึ้นเพื่อแบ่งขาย แม้กระทั่งที่เท่ากะละมังนี้เราก็จะขาย100,000ก็ได้ จาลอดก็เถียงไปว่าจะบ้าเหรอ ที่แค่กะละมังใครจะมาซื้อ ไอ้ป่องก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ว่ามันคือการเปรียบเทียบโง่จริงๆ ตัดมาที่วัดใบข้าวกับแฟนมาหาเจ้าอาวาสเพื่อจะให้ตั้งชื่อลูกให้ แต่เจ้าอาวาสก็ไม่อยู่ พระเซียงก็เลยต้องรับหน้าที่แทน และชื่อที่พระเซียงตั้งให้ก็คือบุญเลิศนามวง แต่เหมือนว่าใบข้าวจะไม่ค่อยชอบชื่อนี้สักเท่าไหร่ และถามว่ามีชื่ออื่นอีกไหม พระเซียงก็บอกว่าไม่พอใจก็ไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องมีชื่อ ตัดมาที่ห้องเรียนของไอ้มืด เพื่อนมันทำกระดาษตก และไอ้มืดก็แย่งเก็บขึ้นมา ในกระดาษนั้นเป็นการเขียนสารภาพรักจากหัวหน้าห้อง ถึงเพื่อนมันที่ชื่อว่าไอ้สิงห์ แต่ไอ้สิงห์ก็ฉีกชื่อมันออกทัน และรีบเขียนชื่อไอ้มืดใส่เข้าไปใหม่ พอเห็นแบบนั้นไอ้มืดก็หลงตัวเองอีกแล้ว คิดว่าหัวหน้าห้องชอบมันอีกแล้ว เลิกเรียนมันให้ไอ้สิงห์พาขับมอไซค์ไปซื้อที่คาดผม เพื่อที่จะเอามาให้หัวหน้าห้อง แต่มันยังยืมเงินไอ้สิงห์ซื้ออีก เงินเขาเราเท่จริงๆ วันต่อมาบักเฮิบก็ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดให้เจ๊สวย แต่เจ๊สวยดันอยากกินงูสิง โถชีวิต ระหว่างนั้นไอ้มืดก็มาซื้อขนมพอดี บักเฮิบก็เลยคิดไอเดียออก ให้ขนมไอ้มืดฟรีแต่ก็ต้องไปช่วยกันจับงู ทั้งสองคนก็ไปช่วยกันจับงูแบบทุลักทุเลจนดึกจนดื่น พอกลับมาไอ้เฮิบก็เห็นเจ๊สวยกำลังเผาเสื้อผ้าลูก ที่บักเฮิบซื้อมาเตรียมไว้ให้ลูกอยู่ มันก็รีบวิ่งไปถามว่าทำแบบนี้ทำไม เจ๊สวยก็บอกว่ายายข้างบ้านเขาบอกว่าถ้าซื้อมาเตรียมไว้ผีมันจะมาชิงเกิดเมื่อได้ยินแบบนั้นไอ้บักเฮิบก็โกรธมากรีบเก็บของที่เหลือแล้วเดินไปเตะถังขยะไปหนึ่งทีหลังจากนั้นก็มานั่งทำแผลจากการเตะถังขยะเกือบจะเท่อยู่แล้วเช้ามาบักเฮิบก็เอางูสิงที่จับมาเมื่อวานมาใส่บาตรเพราะโกรธเจ๊สวยแต่หลวงพ่อก็ไม่เอาด้วยเพราะกินสัตว์ใหญ่ไม่ได้แต่เฮิบมันบังคับให้เปิดฝาบาตรแล้วบอกว่ามันไม่ใหญ่มันแค่ยาวเฉยๆระหว่างนั้นไอ้ป่องก็เดินเอาจีวรพระเข้ามาหลังบ้านเจ๊สวยแล้วมันก็เอามาใส่เครื่องซักผ้าซักทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองบักเฮิบด้วยความที่มันหงุดหงิดอยู่มันก็เดินมาบ่นไอ้ป่องว่าทีหลังก็เอาพระเอากุฏิมาซักด้วยเลยถ้าจะขนมาขนาดนี้ตอนกลางวันพระเซียงก็เดินกลับมาเยี่ยมยายที่บ้านเจอปิมกำลังนั่งล้างจานอยู่แล้วคอยดูแลยายของพระเซียงอย่างดีเมื่อปิมเห็นพระเซียงกลับมาปิมก็แอบดีใจเล็กๆระหว่างพระเซียงเดินกลับวัดก็ผ่านหน้าบ้านของใบข้าวเจอใบข้าวกับแฟนใหม่กำลังยืนมองบ้านที่สร้างอยู่พระเซียงก็โมโหเดินเตะขวดไปโดนรถจนสัญญาณการขโมยดังลั่นพระเซียงก็อายรีบก้มหน้าก้มตาไปเสียฟอร์มจริงๆวันต่อมาพระเซียงก็มาอบรมธรรมะให้กับห้องไอ้มืดแต่เหมือนจะไม่มีใครสนใจฟังพระเลยไอ้มืดส่งสมุดที่มีที่คาดผมให้กับหัวหน้าห้องแต่หัวหน้าห้องก็ไม่รับไอ้มืดก็ยังรั้นส่งกลับไปใหม่และบอกให้เก็บความรู้สึกของมันไปวันต่อมาจาลอดไอ้ป่องและพระเซียงก็กำลังปรึกษากันอยู่เรื่องผักที่มันจะปลูกขายในสโตผักไอ้ป่องมันก็มีไอเดียอีกแล้วปลูกหยอดใส่ทีละหลุมเหมือนข้าวแบนท้องป่องของมันแต่จาลอดและพระเซียงไม่เอาด้วยเพราะมันใช้เวลาและต้องหยอดทีละหลุมไอ้ป่องก็เลยแนะนำว่าต้องใช้เทคโนโลยีตัดมาที่จาลอดไอ้ป่องพระเซียงและพระลูกวัดทั้งหมดกำลังช่วยกันปลูกผักแบบหยอดทีละหลุมอยู่จาลอดถามว่าไหนเทคโนโลยีไอ้ป่องก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีให้ช่วยกันไปก่อนบาปกรรมจริงๆตัดมาที่บักเฮิบกำลังจะไปวัดแต่พระเซียงกำลังเดินอยู่ก็เลยแวะรับขึ้นมาด้วยพระเซียงบอกว่าไปช่วยไอ้ป่องมันทำสโตผักมามันกำลัง save cost มาถึงวัดบักเฮิบกับเจ๊สวยก็ให้เจ้าอาวาสทำนายเพศลูกให้แต่เจ้าอาวาสก็ไม่อยู่ก็เลยต้องให้พระเซียงทำแทนอีกแล้วพระเซียงก็แนะนำแบบง่ายๆว่าให้เอาหูแนบดูถ้าลูกถีบท้องแรงก็คือผู้ชายถ้าถีบเบาก็คือผู้หญิงบักเฮิบไม่รอช้ารีบทำตามทันทีและลูกก็ถีบแรงมากทุกคนดีใจที่บักเฮิบและเจ๊สวยได้ลูกชายกลับมาบ้านตอนเย็นบักเฮิบก็เลี้ยงฉลองกับแก๊งสามเกลอและบักเบิดวันต่อมาบักเฮิบก็พาเจ๊สวยมาอัลตราซาวด์เพื่อดูเพศลูกอีกครั้งปรากฏว่าได้ลูกผู้หญิงบักเฮิบก็บ่นกับเจ๊สวยว่าลูกมันหำหายตัดมาที่จาลอดประกาศออกลำโพงหมู่บ้านให้พระทุกรูปในวัดช่วยกันขนผักไปให้ป่องที่สโตผักบาปกรรมจริงๆไอ้สองคนนี้พอผักจากหลวงพ่อมาส่งไอ้ป่องก็บอกว่าภาพมันยังไม่น่ามองเราต้องสร้างโดมผักจาลอดก็บอกว่าพูดเหมือนมีเงินเนอะหลังจากพูดจบไอ้ป่องก็รีบย่องเข้าบ้านมาขอตังค์แม่มันแต่แม่มันก็ไม่มีตังค์เพราะตังค์อยู่กับพ่อหมดแม่มันก็เลยถอดทองถอดแหวนให้มันหมดทั้งตัวแม้กระทั่งแหวนมั่นของพ่อกับแม่มันลูกเวรจริงๆกลับมาที่วัดเหมือนเงินในการสร้างโดมก็ยังไม่พออยู่ดีมันเปิดกระเป๋าของมันดูไปเจอโฉนดที่ดินที่ผู้ใหญ่คำตันให้มันไว้เปิดเซเว่นพอดี มันเลยเอามาขายทำโดม ตัดมาที่บักเบิดมันเดินตามกวนชาวบ้านเขา ไอ้แก๊งสามเกอก็เลยต้องคอยขับรถไล่จับมัน หลังจากนั้นแก๊งสามเกอก็มาปรึกษากันว่าไม่ไหวแล้ว วันๆต้องคอยดูแต่บักเบิดไม่ได้ทำอะไรกันเลย วันต่อมาแก๊งสามเกอก็จับบักเบิดขึ้นมอไซค์ไปปล่อยที่วัดอีกครั้ง แต่เหมือนว่าบักเบิดไม่ยอมไปและพยายามจะตามสามเกอกลับ และพวกมันก็เอาไฟแช็กมากันบักเบิดไว้เพราะรู้ว่ามันกลัวไฟ แล้วก็รีบขับมอไซค์ออกไปทันที ตัดมาวันที่ไอ้ป่อง จาลอด พาเซียน บักเฮิบ และนายทุนทุกคนมาทำพิธีเปิดสโตผัก เพราะตอนนี้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมขายแล้ว ด้วยความที่ไอ้ป่องมันใช้พระเซียงหนักมาก พระเซียงก็ฟาดน้ำมนต์ใส่หัวมันแบบเต็มแรง หลังจากสโตผักเปิดขายแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นตามที่หวัง เพราะแทบจะไม่มีคนเข้ามาซื้อเลย มีแต่เด็กเข้ามากินน้ำแล้วก็ไป ชาวบ้านมานั่งหลบแดดแล้วก็ไป ป่องจ้างเด็กขับมอไซค์มาส่งที่สโตผัก แต่ก็ต้องตกใจเมื่อยอดขายทั้งวันได้แค่300 มันก็รีบวิ่งไปเช็คส่วนต่างๆทันทีว่ามีอะไรผิดพลาดไหม จาลอดและไอ้ป่องยืนปรึกษากันสักพักหนึ่ง ไอ้ป่องก็คิดไอเดียออกมาว่าเรายังขาดคอนเทนต์ เราต้องมีคอนเทนต์ มันมีภาพในหัว จาลอดก็เลยบอกไปว่า ภาพในหัวเยอะเนอะ พ่อเป็นจิตรกรเหรอ ตกดึกแก๊งสามเกอก็เริ่มเป็นห่วงบักเบิดขึ้นมา เพราะทิ้งมันไว้หลายวันแล้ว แล้วมันก็หายไปเลย วันต่อมาแก๊งสามเกอก็กลับมาช่วยกันตามหาบักเบิดที่วัด แต่ก็ไม่เจอ สมาชิกทั้งสองก็เลยเถียงกันเรื่องที่เอามันมาทิ้ง แล้วก็ต่อยกันวุ่นไปหมด พระเสียงเห็นก็เลยรีบมาห้าม แล้วก็ออกไปช่วยกันตามหาบักเบิดด้วย ทั้งสี่คนขับรถออกไปตามหากันเรื่อยๆตามท้องนาก็ไม่เจอ แก๊งสามเกอก็ท้อนั่งพักกันและคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองที่เอามันมาทิ้ง ระหว่างขับรถกลับหมู่บ้านก็เจอบักเบิดกำลังดับไฟที่ทุ่งนาอยู่ แก๊งสามเกอก็รีบวิ่งไปจับตัวบักเบิดกลับมาทันที หัวหน้าแก๊งสามเกอถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว พอขึ้นรถมาบักเบิดมันก็เล่นถุยน้ำลายใส่หัวพระเซียงไม่ยอมหยุด วันต่อมาป่องกับจาลอดก็นั่งคุยกัน และป่องก็บอกให้จาลอดไปตามครูแก้วกับหมอปาวานมาถ่ายรูปให้มันหน่อย จาลอดถึงกับช็อกเลยเพราะหมอปาวานคือคนที่จาลอดไปหักอกมา แต่ป่องก็ยังยืนยันว่าเจ้าทั้งสองคน เพราะอยากให้ภาพลักษณ์ของร้านมันมีทั้งหมอและครูกินผักออร์แกนิก วันต่อมาจาลอดก็มาย่ำย่ำมองมองอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปสักที กลับมาที่สโตผัก จาลอดมันเอาพยาบาลแก่มาแทน ก็โดนไอ้ป่องบ่นไปอีกตามเคย และให้ไปเอาหมอปาวานมาให้ได้ จาลอดก็กลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง พอหมอปาวานเห็นจาลอดก็สตันพูดอะไรไม่ออก ไม่อยากแม้กระทั่งจะมองหน้า จาลอดบอกกับหมอปาวานว่าขอโทษ หมอปาวานก็เลยถามว่าเรื่องอะไร จาลอดเลยบอกว่าเรื่องมันนานมามากแล้ว แล้วก็เข้าประเด็นเลยว่าอยากให้หมอปาวานมาช่วยเป็นแบบถ่ายรูปให้หน่อย หมอปาวานก็ใจอ่อนใจดีเหมือนเดิม มาเป็นแบบให้แต่โดยดี คนอะไรน่ารักจริงๆ แต่ป่องก็ยังบอกว่ารูปมันไม่ได้ต้องสดใสกว่านี้ เลยให้จาลอดไปบีบหมอปาวาน จาลอดก็ไม่รอช้าเดินไปนวดขาหมอปาวานทันทีและถามว่าบีบตรงไหน โง่จริงๆ ไอ้ป่องก็บ่นไปอีกเหมือนเดิม จาลอดก็เล่นมุกเสี่ยวว่า หมอเห็นถนนข้างทางเป็นทางลูกรังไหมครับ แต่วันข้างหน้ามันจะเป็นทางของลูกเรา หมอปลาวาฬก็เขินยิ้มไม่หยุดพรีเซนเตอร์ของที่นี่มีหมอแล้วมีครูแล้วยังไม่พอจาลอดมันยังไปเอาพระเซียงมาถ่ายด้วยปวดหัวกับมันจริงๆตัดมาที่วัดพระเซียงกำลังนั่งซักผ้าอยู่ไอ้มืดเด็กเว้นก็เอาอีกแล้วมาเล่าให้พระเซียงฟังว่าเขาลือกันทั้งหมู่บ้านว่าพี่ใบข้าวเป็นเมียน้อยเขาแถมยังยุให้พระเซียงทุบถังน้ำวัดเด็กเวรจริงๆวันต่อมาใบข้าวก็เหมือนคนเม่อๆลอยๆผิดหวังกับชีวิตมาให้พระช่วยพระเซียงก็บอกว่าลองมองดีๆบางทีความสุขอาจจะอยู่ตรงหน้าก็ได้นะดูดีๆว่ามีอะไรเหลืองๆอยู่ในตาไหมคารมคมคายจริงๆตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระเซียงก็อารมณ์ดีขึ้นตั้งใจสวดมนต์ทุกวันตัดมาที่จาลอดไอ้มืดและครูแก้วนั่งกินข้าวกันอยู่แนนก็ขับรถเข้ามามาถึงก็ด่าจาลอดชอดว่าจาลอดโกหกเธอเรื่องสโตผักบอกว่าจะมีคนมาเป็นร้อยตอนที่คุยกันไว้แต่ไม่เห็นมีคนเลยเงียบมากเห็นแต่ป่องนั่งอยู่คนเดียวตัดมาที่ไอ้มืดนั่งเล่นอยู่กับเพื่อนก็เห็นหัวหน้าห้องซ้อนมอไซค์ผู้ชายผ่านหน้าไปจุกจนพูดอะไรไม่ออกกลับมาที่บ้านมันก็เทน้ำมันจะเผาบ้านตัวเองเหตุผลเพราะอกหักนั่นเองแต่บักเบิดเห็นก็รีบวิ่งเข้ามาจะดับไฟและจาลอดก็เข้ามากระทืบน้องมันครูแก้วก็เข้ามาห้ามไว้พอดีมืดก็วิ่งไปหลบตัวอยู่แต่ในห้องน้ำครูแก้วไปเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมาวันต่อมาที่สโตผักผักทั้งหมดก็เหมือนจะเริ่มเน่าเสียจนเกือบหมดแล้วเพราะไม่มีคนงานคอยรดน้ำเนื่องจากไม่มีคนมาซื้อของเลยทำให้ไม่มีเงินจ้างต่อบักป่องก็เริ่มรู้สึกผิดหวังว่าธุรกิจกำลังจะเจ๊งพูดอะไรไม่ออกและเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจู่ๆเจ้าหน้าที่เกษตรก็เข้ามาบอกว่ามาทำเรื่องที่ป่องยื่นสร้างโดมผักออร์แกนิกไปแต่ก็มาในเวลาที่ผักกำลังจะเน่าเสียพอดีและทางกระทรวงเกษตรก็ไม่ให้โดมผักของป่องผ่านการอนุมัตินั่นเองป่องกับจาลอดถึงกับทรุดนั่งระบายกันอยู่สองคนว่าทั้งหมดที่ลงทุนสร้างกันมากำลังจะพังทลายลงไปแล้ววันต่อมาผู้ใหญ่คำตันก็เดินเข้ามาอุดหนุนสโตผักทั้งที่ผักมันกำลังจะเน่าอยู่ไอ้ป่องก็นอนเหมือนคนไร้วิญญาณอยู่กลางร้านและบอกว่าร้านปิดแล้วหลังจากนั้นไอ้ป่องก็มาหาจาลอดที่บ้านและเอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายอันน้อยนิดมาให้จาลอดบอกว่าเป็นส่วนแบ่งที่ช่วยมันทำมาตลอดและไอ้ป่องก็กลับมาอยู่บ้านยอมรับว่าธุรกิจล้มเหลวไอ้ป่องมันกินข้าวไม่ลงผู้ใหญ่คำตันเลื่อนดูเพจสโตผักของมันก็ไปเจอว่าคนสั่งผักในคอมเมนต์เยอะมากแล้วก็เอาให้ไอ้ป่องดูวันต่อมาไอ้มืดเดินเข้ามาในบ้านก็เจอรถมอไซค์จอดไว้ครูแก้วซื้อให้ไอ้มืดนั่นเองหลังจากได้มอไซค์ไอ้มืดก็รีบขับไปอวดเพื่อนมันทันทีแต่พอมาถึงก็เจอหัวหน้ากำลังจะเอาของขวัญให้สิงห์ไอ้มืดก็ยังหลงตัวเองคิดว่าหัวหน้าห้องจะฝากของขวัญมาให้มันและบอกว่าไม่ต้องฝากเพื่อนมาให้ก็ได้แต่หัวหน้าห้องบอกว่าไม่ใช่ของมืดแต่เธอให้สิงห์ไอ้มืดก็พูดอะไรไม่ถูกลิ้นพันกันมั่วซั่วไปหมดถามว่าเป็นอะไรกันหัวหน้าห้องก็บอกว่าทำไมล่ะก็เราไม่ได้เป็นอะไรกับเธอได้ยินแบบนั้นถึงกับจุกไอ้มืดขับมอไซค์ออกไปทันทีมันเสียใจมากเหมือนคนไม่มีแรงขับต่อจนมอไซค์ล้มกลางทางแม้กระทั่งแรงจะลากมอไซค์ขึ้นยังไม่มีเลยจากเด็กเวรกวนๆวันนี้มันตลกไม่ออกเลยแล้วมันก็มานอนกับพระเซียงแทนไอ้ป่องนอนร้องไห้ทั้งคืนจนพระเซียงนอนไม่หลับไม่รู้พระเซียงไปทำกรรมอะไรไว้ ทำเอาพระเซียงคิดถึงใบข้าวไปด้วยและร้องไห้ตาม วันต่อมาไอ้มืดก็เตะบอลกับเพื่อนและไอ้สิงห์คนที่แย่งหัวหน้าห้องไป ไอ้มืดก็หาเรื่องไอ้สิงห์เพราะเสียใจที่แย่งหัวหน้าห้อง แต่ไอ้เด็กเวรเสื้อส้มนี่ก็ยุจับมือทั้งสองคนมาต่อยกัน เมื่อต่างคนต่างโดนจับมือมาต่อยก็เลยต่อยกันจริงๆ วันต่อมาเพื่อนในมืดก็เรียกทุกคนมาเคลียร์ใจกัน แล้วบอกกับหัวหน้าห้องว่าห้ามยุ่งกับไอ้สิงห์เพราะมันมีแฟนแล้ว และให้มาคบกับไอ้มืดแทน แต่หัวหน้าห้องบอกว่าเลิกยุ่งกับสิงห์ได้ แต่ให้ไปคบกับมืดไม่ได้เพราะคิดกับมืดแค่เพื่อน วันต่อมาพระเซียงกำลังนั่งสมาธิอยู่ ไอ้มืดก็วิ่งมาเรียกพระเซียงบอกว่าใบข้าวตายแล้ว พระเซียงสตันไป3วิ แล้วก็รีบวิ่งไปที่บ้านใบข้าวทันที พอไปถึงก็ไม่ทันแล้วเพราะรถกู้ภัยเอาศพใบข้าวไปแล้ว พระเซียงก็วิ่งไปถามหาใบข้าวกับชาวบ้านเหมือนคนเป็นบ้า หลังจากนั้นพระเซียงก็กลับมาที่วัด ไม่กินไม่นอนไม่รับกิจนิมนต์ที่ญาติโยมมาทำบุญเลย จาลอดก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนดูแลอาการที่วัด แต่พระเซียงไม่พูดไม่จากับใครเลยนอนนิ่งๆเหมือนคนตาย ในงานศพใบข้าวพระเซียงก็ไปร่วมสวดด้วย แต่ก็ไม่พูดไม่จากับใครเหมือนเดิม และพระเซียงยังกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะทำใจไม่ได้จริงๆ หนีมาบวชเป็นพระแล้วแต่ก็ยังช่วยให้ลืมไม่ได้ แถมยังตายจากกันไปอีก ปิมเห็นพระเซียงเสียใจ ปิมก็ร้องไห้ตามเหมือนกัน เพราะเห็นคนที่เรารักมีน้ำตา วันเผาพระเซียงก็ยังร้องไห้ไม่หยุด ตัดมาที่โรงพยาบาลเจ๊สวยคลอดลูกแล้ว กีโนและไอพิซซ่าก็มาเยี่ยมเจ๊สวยด้วย แต่ดูเหมือนรอบนี้เจ๊สวยจะไม่ด่าไอพิซซ่าแล้ว กลับมาที่พระเซียงตอนนี้สึกออกมาเป็นคนธรรมดาแล้ว ไอ้มืดเด็กเวรก็ยังเข้ามากวนเหมือนเดิม ตัดมาที่บ้านเซียงปิมกำลังนั่งล้างจานอยู่ บักเซียงก็เดินเข้ามานั่งข้างๆ และช่วยล้างด้วย และครั้งนี้ก็ได้เห็นยิ้มของปิม และปิมก็มีความสุขครั้งแรก มาทางป่องก็ไปเสนอขายสโตผักให้นายทุนอีกแล้ว เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงยังไงมีภาคต่อนะ ถ้าอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 700 ไลค์เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับไทบ้านเดอะซีรีส์ภาค 3 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย